Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch สองจุดแปดจุดหนึ่ง นะท่านผู้ชมโปเปชีตาเปรกเปรกเปรกคนดูนะ <laughs> โคตรหล่อโคตรเท่เพราะว่าอ่า patch นี้นะครับค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่านะมีการอัปเดตมาใหม่นะท่านผู้ชมนะเอออัปเดตมาใหม่นะครับในความลื่นของเกมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงเห็นไหมนะฝั่งซ้ายน่ะยิงหน่อยเพื่อน เออขับรถซิ่งมายิงศัตรูด้วยคนดูนะโอ้โหโคตรแรงบอกเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า ชิดซ้ายนะคนดูนะเออเพราะพี่มีปืนนะ <laughs> มึงแซงกูกูยิงอ่ะบอกเลยมาขึ้นรถเพื่อนโอ้โหลีลาอะไรอันนี้เราแบบมาอ้าวมีคนลงมาว่ะ โปเปชีตาเปรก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 โปเปชีตาเปรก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 ล่วง อ่า easy bro ขึ้นรถครับเฮ้ย แม่งขยันลงมาจังวะ เออ <laughs> มึงขยันลงมาแจกจัดๆเลยเอาอีกแล้ว ลงมาบ่อยแท้ อันนี้เราเล่นลูกซองมีลูกซองนะครับ เออหัวใจกระดาษ ว่าง headshot ครับ headshot จะได้แต้มห้าร้อยนะ เอ็กซ์ พี คุณดู ผมเวลร้อยกว่า อุ้ย อ้าวได้ลองลูกซองมาดีเลยโปเปชีตาปริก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 นี่เป็นไงล่ะลูกซองพี่โคตรตึงมันเป็นลูกซองการเดียนนะคุณดูนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูฟืบนี่ นี่ เอาว่า โอ้ยโอ้ยบรรจุ magazine แบบนี้ซะด้วยนะประเด็นนะนี่ใส่ยากไปหน่อยนะ จริงๆ เอาว่าเอาว่า เฮ้ย ดูครับดูครับคนดูปั๊บโหลดสักหน่อยโหลดโชว์ นี่ เอาว่า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยวู้ฮู้ ไหนมันนี่มันไวๆเนี่ยมันกำลังจะลงมานะเนี่ยคนดูจากฟ้าเนี่ย ขึ้นรถก่อนแล้วตอนนี้ ฟ้าฟ้าแค่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไรโอ้ เอาหนึ่งนะคนดูผมขึ้นตรงนี้ก่อน ปั๊บแล้วก็ลง กระโดดขึ้นครับ โปเปชีตาเปรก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 นี่ในมุมซุ่มอย่างดีนะบอกก่อนเลย หลายคนบอกพี่ ปุ่มปุ่มนอนหายไปไหนอ่ะมันต้องกดอ่านั่งค้างไว้นะครับคนดูนะจะเป็นปุ่มนอน ว่าง เฮ้ยที่หนึ่งเฉย อะไรแหวะ เกินปรุยนะ ตีพี่ได้ที่หนึ่งนะครับคนดูยังรอยังเท่ยังโหดยังตรึง ตุงตุดุดุงตุงตุดุดุงตุดุดุงตุงตุดุดุงตุงตุดุดุงตุดุดุงตุงตุดุดุงตุงตุดุดุงตุดุดุงตุงตุดุดุงตุงว้าว ยังรอ ไปไปไป ลงมาแล้วนะฮะนี่ ยังรอยังเท่ยังตรึงเนี่ยตอนนี้บอกเลย เชดอ้าว ตัวหายไปไหนอ้าว เกมแม่งบักจัด บักจัดจัด มาแล้วเราจะไปเล่นในส่วนของโหมดปกติบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ โหมดปกติไปยิงแบบโหมดปกติหน่อย เอ้ย เอาอ่ะเอาอ่ะ เธอหัวใจกระดาษเบาๆก็ขาด สคริปต์นะครับสคริปต์แดด อ่า ไปโหมดนี้แล้วก็ multiplayer นี่โหมดอ่า mosh pit นะไป let's go ลุย วู้ฮู้ ถึงจัด มาว่ามาว่าลูกซองเรามาแล้วเอ้ย เอ้ย ยังรอยังเท่ยังตรึงนะบอกเลยนะ ปั๊บนี่โชว์ปืน โชว์ปืนก่อนโชว์ปืนก่อนก่อนยิงจริงครับไปลุย อะไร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 โอ้ แม่งโดนผู้ไฟข้างหลังปะเถอะเอ้ย มา บวกเลยฮะตอนนี้ โคตรหล่อโคตรเท่โคตรแรงโคตรตรึง ไปเพื่อน สวย เอาบวกก่อนแล้วตอนนี้เราไม่สนบวกมันไม่สนลูกใคร ลุยเลยเด้หัวหน้ารออะไรล่ะ ปัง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  โอ้แม่งเอ้ย มีตัวอยู่ข้างหลังยิงว่ะ มอดพิษมันจะแบบว่าดูเดือดหน่อยนะครับคุณดูนะ มันเป็นแบบอะไรที่ใส่นัวกันมันอะบอกเลย โปเปชีตับโอ้ยไอ้เหี้ยเกมมันกระตุกจังวะ อุ้ยคนดู งุนงิดใจอะ ดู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 ท่ากระตุกเป็นช่วงๆ <laughs> กูอยากจะลองดิ เนี่ยเนี่ยแล้วก็กระตุกตอนยิงอ่ะเพื่อนโถ่เอ้ย นี่ขนาด gaming phone นะนี่ คนแม่งหนีออกไปเล่นมดเกมมันปัญหากระตุกชิบหายปะโถ่เอ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะคนดูนะยิ่งเล่นยิ่งเน่า บน Android เนี่ยผมบอกเลยเน่าชิบหายอ่ะ ไหว โอ้กูตายกูจะตาย โอ้ แม่งเอ้ย มึงยินนะคนดูเวลาเราเล่นแบบกะจะให้มันลื่นๆชิวๆแม่งแหลกจัดเลยอ่ะ แหลกจัดจัด เออโอ๊ย แม่งกูเห็นตายอย่างนี้ไม่อยากออกไปเลย ยิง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 สวย โอ้ยิงได้ตัวหนึ่งตายยิงได้ตัวหนึ่งตายโถ่เอ้ยเพื่อน มาไปแล้ว มาไปแล้วนะ โปรเปรชีตาเปรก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 มึงเลิกกระตุกที่เกมนี่ ผมบอกเลยว่า patch ใหม่แม่งเน่าจริง น่าจะเพราะ multiplayer นะ multiplayer แม่งโอ้โหแม่งกระตุกซาดอะ มาว่ามาว่า อิลาสบลายบูวาบูอูอะไรเป็นลายบูวาอ้าวโอ้โหมึงยังรู้อีกเนาะ ท้อใจ ท้อใจจริงๆเนื้ออันนะอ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 ะ อ้าวหุย ปั๊บ โรเปชีตาเบรกเบรกเนี่ย โหลดครับ โหลดศูนย์โนนตรึง ไปวู้ฮู้ ตึงจัดจัดเฮ้ยเห็นตัวหนึ่งนั่นน่ะ นี่ดิอ้า ขยันตายแท้พี่ มาดิมาดิเอ้ย แวบๆนะ แวบๆนะ มา ตามล่าหน้าหนอง นี่แบบเอาดิโอ้พี่ คักโพด ทำไมมันตึงกันจังเลยวะแต่ละคน นักแข่งอีสปอร์ตเหรอ อยู่ไหนกันจ๊ะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง แอร์เสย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 โอ้กูตายเหี้ย เปลี่ยนปืนได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนแล้วคนดู มา โหลดเอาดิ ไหนไหนนี่ปืนกลอยู่นี่นี่ต้องอันนี้วู้ฮู้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โชว์ skin สักหน่อย อ่า อย่างแหลมอย่างแหลม โนแหลมโนตึง มึงเนียนเหรอมึงเนียนเหรอ <laughs> สวยตัวเย่ครับ เฮ้ยตายมา สวยตายโอ้แม่งเอ้ยถ้าเกมไม่กระตุกนะเก็บหมดโอ้แพ้ อื้อคักโพด มาว่ามาว่าคนดูโปรเบชีตาเปรกรอบนี้มาเล่นโดดร่มดีกว่า งุนงิดใจโดดร่มเราไม่ไม่ไม่ค่อยแลกมากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะก็ยังพอดูได้นะครับคนดู นี่เฮ้ย มันเห็นใครอยู่ข้างหลังเลย อาชาบอาชาบ อาชาบเฮ้ยเธอหัวใจกระดาษวู้ไปจ้าเฮ้ยเห็นแวบๆตาตัวหนึ่งนะ นี่นี่นี่โว้ อย่าอย่า อย่าแหลม โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายอ่ะพี่ เย้ย ไปจ้า เอ้ยง่วงจัดจัด โดดเลยฮะ รอโดดอยู่รอโดดอยู่ ปุ่มโดดมาทว่าสุดรอ เงี้ยว ไปแล้วจ้า โคตรรอโคตรตรึง กลางลมครับสวยโหลงตรงนี้ได้อยู่เนี่ยพอเล่นโดดลมแม่งลื่นเฉยเอ้า ทั้งที่ map ไอ map ไอ mosh pit มันน่าจะสั้นกว่านะคุณดูนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คือคือความยาว map อะมันน่าจะสั้นกว่านะครับ แม่งเสือกแบบแหลก มาว่ามาว่าคนดูปลูเปรชีตาเปรกเปรกเปรกไอ้ยแถวนี้มีของอะไรเปล่าวะเก็บไม่มีเลยว่ะเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ปืนนี้ได้อยู่ได้อยู่คนดู เอาว่ะ เปิดสิ แอสเอ้ย ของดีตัว สวยแค่นี้พอแล้วแหละคนดู นี่ร้อยห้าสิบโอเคโอ้ยมีด้ามจับด้วยน่าจะนิ่งกริปอะบอกเลย เอ็ม โฟร์ เรา ว้าวมีมีเหยื่อลมตัวหนึ่ง เฮ้ย โดนโดนถ้าได้อีกนัดหนึ่งนี่จบเลย เฮ้ย นี่ดินี่ดิมีตัวแจกเดี๋ยวคนดูเนี่ยโอ้โห เอ็ม พี สามร้อยเฮ้ย มีกระสุนไหมอะพี่เอ้ยได้อยู่มีกระสุนมันรับรองอยู่ โหลดก่อน ว้าว อ้าวแม่งหลอดไฟ <laughs> กูแม่งตาบอดโพส นึกว่าอะไรอะหลอดไฟนี่ว่าคนดูเหงาเลยก็บอกว่าเงาหรอก็บอกว่าเงาเลยแต่ก็เฉยๆแต่แต่ก็ใครหวั่น นี่ถ่ายรูปโนตึงสักหน่อย โปรเปชิตาเปรก พอครับ พังประตูเข้ามาครับเก็บของก่อนนะ จ้าก็ไปอยู่ไหนกันหมดเว้ยกดสี่มาลงแค่คนเดียวงงแดกเลยคนดูแม่งงงงงจะจัดเลยนะ งงจะไม่รู้จะงงยังไง <laughs> กดสี่คนมาคนเดียวงง ว่าแต่เฮก เฮ้ยมีตัวหนึ่งนะนี่มีเงาแดงๆนี่คนดูแถวนี้ อ้าวโอ้ยเรามีนี่นี่ว่ากระสุนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อ้าวแม่งเฮ้ยมันเกราะนี่ว่า หัวแตก หัวแตกอีสปอร์ต อ้าวยิ้มไม่เจอตัวลาดว่ะ นี่ล่วง อย่าอย่าน้องขอร้องเถอะว่ะ <laughs> เจอตัวลาดเฉย สวยครับ กระสุนก็คงเจ็ตเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใย ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับอาจจะเป็นแบบว่าวิวสวยๆไว้รอยิงไก่ ไก่หนึ่งตัว กระโดดมาจ้า เย้ โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch อ่า สองจุดแปดจุดหนึ่ง นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับไปโหลดกันมาได้นะแล้วก็เอาลิงก์อ่าสอนอัปเดตด้วยนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะอืม สำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งยังจะได้กับวีโค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึง นี่นี่โปรเปชีตาเปรกโคโดดร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย